สวัสดีนะครับ ก็ทักทายกันอีกครั้งหนึงนะครับ วันนี้ก็ได้เดินทางมา ที่เราจะออกเรือนะครับ ก็ได้ผ่าคล้องกันมาครบแล้วนะครับ วันนี้ก็รถทีมงาน3 โลนะครับ มากันเป็น10 คันนะครับ ก็จะลงพื้นที่ในการตกปลาคืนนี้นะครับ ก็คอยลุ้นกันนะครับสำหรับวันนี้ ว่าก้องใครนะครับ ว่าจะได้เป็นแชมป์กันอีกครั้งหนึงนะครับ ในการมา ตกปลาสำหรับคืนนี้นะครับ
ให้น้ำลงอีกอ่ะแต่แคบมาเลยนะ
ไม่ต้องแคบ นี่กำลังเตรียมนะครับ
เพื่อกินปลาห่อก่อน
ไม่กินเนี่ยครับโอ้ ครับเดี๋ยวตอนนี้ก็เตรียมนะครับ เรือก็อยู่ข้างนอกนะครับ ก็เตรียมของออกไปนะครับ เดี๋ยวจะต้องไปเอาเรือข้าวมาก่อนนะครับ ก็ลำซี่ฟ้านะครับที่จอดอยู่ ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวจะไปเอาเรือขึ้นมาก่อนแล้วก็จะได้ลงคลองกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้พูดมากนะครับขอฝากช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ ให้เพื่อนค้าไปชมและก็ติดตามกันได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ และก็เพื่อนๆนัก ชอบการตกปลาทุกคนด้วยนะครับขอฝากกันอีกครั้งหนึงนะครับ